ครับสวัสดีครับก็เราได้พบกันในรายวิชาปฏิบัติเครื่องมือเอกนะครับปฏิฆามวลนะครับก็สำหรับในเทอมนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ นักเรียนวิชาเอกดุริยางคศิลป์นะครับในรายวิชาปฏิบัติเครื่องมือเอกนะครับก็ขอเชิญไปฟังเนื้อหากันครับผม ก็สำหรับวิชาปฏิบัติเครื่องมือเอกเนี่ยนะครับก็เป็นรายวิชาที่เป็น เป็นวิชาเฉพาะทางนะครับสำหรับนักเรียนวิชาเอกดนตรีโดยตรงนะครับก็ นะครับสำหรับในรายวิชานี้ก็มีความสำคัญเป็นเป็นอย่างมากนะครับในการที่จะถือว่าเป็นวิชาที่เรียนต่อเนื่องหกเทอมนะครับ ตั้งแต่ม สี่ เทอมหนึ่งจนถึงม หกนะครับแล้วก็เป็นวิชาหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นวิชาที่ต้องใช้ในการที่จะสอบเข้าสถาบันอุดมศึกษาในเรื่องของเนื้อหาของวิชาดนตรีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงเป็นคอร์สที่เรียนต่อเนื่องนะครับผม ก็สำหรับใน รายวิชาปฏิบัติเครื่องมือเอกเนี่ยนะครับก็เป็นการเรียนสามคาบนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของการที่จะ ควบคุมคุณภาพของของการเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คุณสมบัติของเนื้อหาในการที่จะประเมินเนี่ยครับ Music Ability เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ที่อยู่ในกระบวนการที่ทำให้นักเรียนประสบความสำเร็จในการเรียนรู้นะครับก็ในอย่างแรกเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของเมโลดี้นะครับเมโลดี้เนี่ยเป็นเรื่องของการที่จะสามารถที่จะเล่นทำนองได้ถูกต้องทั้งหมดที่จะทำให้มีเขาเรียกว่ามีความสามารถในการจดจำทำนองได้อย่างถูกต้องในการที่จะสอบหรือบรรเลงเครื่องดนตรีให้ได้ทำนองเนี่ยนะครับก็ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเดี๋ยวเราพาลงไปดูตัวอย่างนะครับการเล่นทำนองต่างๆ เพราะฉะนั้นการจดจำทำนองหรือการเล่นทำนองที่ที่ถูกต้องเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับนักเรียนดนตรีเป็นอย่างมากนะครับผม ครับในอย่างที่ สองนะครับก็คือ intonation นะครับ intonation เนี่ยเป็นการที่จะทำให้เขาเรียกว่าระดับเสียงเนี่ยถูกต้องทั้งหมด ไม่ผิดเพี้ยนก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของทำนองดนตรีเนี่ยมันจะมีความตรงของเสียงอยู่ครับอย่างเครื่องที่เป็น ทำทำนองทั้งหลายเนี่ยนะครับในเครื่องที่เป็นคีย์เปียโนเนี่ย มันจะมีทำนองที่เขาเรียกว่าเป็นเสียงที่ถูกต้อง นะครับในความตรงของเสียงเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะทำให้ให้เครื่องดนตรีแต่ละชิ้นเนี่ยนะครับมีเขาเรียกว่ามีระดับเสียงความตรงของเสียงไม่ผิดเพี้ยนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ อย่างยิ่งนะครับในการที่จะเป็น คุณภาพของเสียงดนตรีนะครับผม ต่อไปนะครับก็เป็นในเรื่องของ rhythm นะครับ การเล่นให้ถูกต้องตามความสั้นยาวของเสียงและความเข้าใจของลีลาของจังหวะ rhythm เนี่ยก็จะ มีในเรื่องของเขาเรียกว่ามี tempo นะครับมีเรื่อง dynamic เข้ามาเป็นตัวกำหนดเนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องของจังหวะนั่นเองในการที่จะทำให้ให้เกิด การตรงของจังหวะเนี่ยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นดนตรีต่างๆเนี่ยนะครับ จะทำให้เกิดความตรงของจังหวะเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ สำคัญมาก เดี๋ยวเราไปฟังตัวอย่างกันนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นในการที่จะทำให้ตรงจังหวะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ สำคัญในในความเป็นเครื่องมือของของดนตรีชิ้นต่างๆนะครับโดยเฉพาะ ในการเล่นที่จะมี accompaniment เนี่ยนะครับไปร่วมประกอบด้วยเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ที่สำคัญนะครับ นะครับ tempo นะครับก็ tempo เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของของจังหวะ rhythm นั่นเองนะครับก็คือ tempo เนี่ยเป็นการที่จะทำให้แสดงให้เห็นว่าในความเข้าใจในการเล่นดนตรีได้อย่างถูกต้องตรงกับเครื่องหมายกำหนดจังหวะ ทำให้เกิดพัฒนาการที่ทักษะความรู้อย่างดีกับเกี่ยวกับจังหวะนั่นเองก็คืออย่างเช่นในบทเพลงเนี่ยมันจะมีเขาเรียกมีลีลาเนี่ยนะครับความช้าความเร็วหรือว่ามีขบวนทัศน์ของของของ music เพื่อให้เกิดอารมณ์เพลงต่างๆเนี่ยก็จะมีการกำหนด tempo นะครับเช่นโน้ตตัวดำเท่ากับ แปดสิบ ก็คือเป็นอัตราความ ความเร็วของจังหวะเนี่ยนะครับในโน้ตตัวดำเป็นค่ากำหนดเอาไว้นะครับก็เป็นเรื่องของของเอ่อสิ่งที่ดนตรีก็มีความสำคัญในเรื่องของของ ทำให้ตรง tempo เป็นอย่างยิ่งนะครับ เอ่อ articulation นะครับก็คืออ่าอันนี้เป็นลักษณะของของอ่าเขาเรียกว่าการทำให้บทเพลงเนี่ยมีการเล่นที่ต่อเนื่องถูกต้องอย่างมั่นใจของของบทเพลง อ่าอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคทางดนตรีเนี่ยในในการผลิตเสียงให้เกิดความสั้นความยาวความดังความเบาเนี่ยนะครับก็จะมีการกำหนดที่เป็น articulation เนี่ยนะครับให้เกิดให้เกิดสัญลักษณ์ให้เกิดความ หมายต่างๆของตามสัญลักษณ์ทางดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งที่นักดนตรีต้องจะต้องปฏิบัติตามให้ตรงเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้เรียบเรียงได้เขียนไว้นะครับ เทคนิคนะครับ ก็คือ ในการใช้นิ้วได้อย่างถูกต้องทั้งหมดในการที่จะนำมาพัฒนาเทคนิคในการประยุกต์ในการเล่นหรือจริงๆแล้วในเทคนิคทางดนตรีเนี่ยมันก็จะมีทั้งมือซ้ายมือขวาเนี่ยนะครับในส่วนของแต่ละชิ้นเครื่องดนตรีเนี่ยนะครับก็คือ เมื่อเรามีกำหนดค่า tempo มีกำหนด articulation แล้วเนี่ยนะครับก็จะใช้เขาเรียกว่าใช้เทคนิคทางดนตรีเนี่ยผลิตเสียงเหล่านั้นเนี่ยให้ถูกต้องตามตามตามเทคนิคที่ถูกกำหนดไว้ให้นักดนตรีเล่นนั่นเองนะครับ Dynamic นะครับ dynamic เนี่ยเป็นในเรื่องของความดังเบานะครับ การสามารถที่จะเล่นระดับความดังเบาให้ถูกต้องทั้งหมด แสดงให้เห็นว่ามีความใส่ใจในการเล่นให้ถูกต้องนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับ ก็เป็นเทคนิคหนึ่งของของ articulation เนี่ยนะครับ เพื่อเพื่อที่จะ ใส่สัญลักษณ์เข้าไปให้เกิดให้เกิดสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยนะครับ Tone vibrato เนี่ยนะครับก็คือ สามารถที่จะผลิตเสียงให้มีคุณภาพตลอดทั้งเพลง จนทำให้รู้จัก ฝึกการหายใจอย่างเหมาะสมบรรเลงด้วยความไพเราะนะครับ ก็ ในแต่ละชิ้นของเครื่องดนตรีเนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีเขาเรียกว่ามีลักษณะเสียงที่ที่เกิดความแตกต่างในความเป็นโทนแต่ละแต่ละเครื่องเนี่ยนะครับ อย่างเช่นเครื่องไวโอลินเนี่ยนะครับ ครับไวโอลินก็จะมีลักษณะเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของไวโอลิน ถ้าเป็นเครื่องดนตรีชิ้นอื่นอย่างเช่นถ้าเป็น woodwind เนี่ยคลาริเนตเนี่ยนะครับก็จะมีเอกลักษณ์ที่เป็นลักษณะเฉพาะของคลาริเนต หรือว่าถ้าเป็นเครื่องบาสกลองทรัมเป็ตเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะเป็นลักษณะ เฉพาะอีกแบบ เอ่อ Music นะครับก็คืออันนี้เป็นภาพรวมของดนตรีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคนิค tempo เทคนิคของเอ่อ articulation นะครับ dynamic หรือจะเป็นต่างๆเนี่ยทุกอย่างมารวมกันเป็น music นะครับเพื่อให้เกิดแสดงให้เห็นถึงท่าทางหรืออารมณ์ที่แสดงสื่อออกมาในความรู้สึกของบทเพลงนะครับ ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ stage นะครับ present นะครับก็คือเป็นการแสดงให้เห็นว่ามีการนำเสนอบทเพลงได้อย่างดีมีความมั่นใจในการดึงดูดก็เหมือนกับเป็นเป็นเป็นภาพรวมในการที่แสดงออกนะครับเป็นของนักดนตรีเนี่ยคือคือนักดนตรีแต่ละคนเนี่ยก็จะมีบุคลิกที่เขาเรียกว่ามีมีความหลากหลายแตกต่างกันแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยพอเวลาแสดงออกทางดนตรีแล้วเนี่ยต้องทำให้เห็นว่าคุณภาพของดนตรีของเราเนี่ยมีความมั่นใจนะครับอย่างดีที่จะดึงดูดผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าทางหรือความมั่นใจในการแสดงออกนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนนะครับ เอ่อ note reading นะครับก็คือมีความสามารถในการที่อ่านโน้ตดนตรีนะครับที่มีความสามารถในการอ่านแบบฉับพลันหรือหรือในบทเพลงของเราเนี่ยจริงๆแล้ว ก่อนที่จะเล่นบทเพลงได้เนี่ยก็ต้องมีผ่านการอ่านโน้ตนะครับ เพื่อที่จะตีความนะครับตีความคีตลักษณ์หรือตีความความหมายสัญลักษณ์ทางดนตรีต่างๆในบทเพลงนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น playing proficiency นะครับ เป็น ความสามารถที่จะสามารถบรรเลงให้อย่างมีคุณภาพนะครับก็คือเป็นการที่จะผลิตเสียงให้เกิดให้เกิดคุณภาพของของเสียงในการที่จะบรรเลงต่างๆนั่นเองนะครับ preference นะครับก็คือ เป็นความชื่นชอบในงานดนตรีที่หลากหลายหมายหมายความว่าในการแสดงแต่ละครั้งเนี่ยนะครับเวลาที่เราจะตีความหรือว่านำบทเพลงที่ ที่มาแสดงเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการที่จะ ชื่นชอบนะครับในชิ้นงานดนตรีสิ่งเหล่านั้นด้วยนะครับ นะครับ background knowledge นะครับก็คือ จะมีการบรรเลงได้อย่างดีเนี่ยครับเราก็ต้องมีความรู้ทางดนตรีทั้งในแง่ประวัติดนตรีการนิยามความหมายการประพันธ์นะครับนักดนตรีสามารถที่จะพัฒนาออกมาเป็นเป็นวาจาตัวหนังสือได้ ในโน้ตเพลงต่างๆเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเวลาบรรเลงแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องอ่านอ่าน backup เบื้องหลังนะครับประวัติของคีตกวี แนวคิดในการแต่งเพลงอันนี้เป็นสิ่งที่ที่จะทำให้เราตีความบรรเลงออกมาเป็นท่วงท่าที่ที่เกิดความมั่นใจได้นะครับ นะครับ oral discrimination นะครับก็คือมีความสามารถที่จะวินิจฉัยเสียงที่ได้ยินนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับว่าเป็น เป็น intonation คือความตรงของเสียง แต่ทีนี้ก็คืออันนี้ก็อาจจะเป็นรวมทั้งประโยคเพลง หรือว่าการตีความนะครับ คีตลักษณ์ของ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 เพลงไปด้วยนะครับผม นะครับเอ่อ with note reading นะครับก็ นอกจากการฟังของ aural แล้วเนี่ยนะครับ ในการที่จะมีความสามารถในการที่จะร้องหรืออ่านโน้ตตอบโต้อย่างคุณสมบัติคุณสมบัติอย่าง อย่างดีได้ด้วยนะครับ ก็คือหมายความว่าโน้ตที่เราอ่านแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ voice หรือว่าร้องออกมาให้ให้ตรงเสียงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ที่สำคัญอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ creating นะครับหรือ improvisation นะครับก็ในความคิดสร้างสรรค์ในการบรรเลงเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ที่สำคัญนะครับ อย่างเช่นในบทเพลงต่างๆเนี่ยนะครับเวลาถ้าเราจะมีมี ไอเดียในการที่จะคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะครับ เเราก็ต้องแสดงออกมา ครับ ทีนี้ในคุณสมบัติของนักดนตรีที่มีในภาพรวมเนี่ยนะครับที่ควรจะต้องมีในการที่จะปฏิบัติเครื่องดนตรีได้ดีเนี่ยนะครับก็แน่นอนครับต้องมีความรักดนตรีอย่างลึกซึ้งนะครับ ต้องมีความชื่นชมในเสน่ห์ของเสียงดนตรีนะครับมีความสนใจในเครื่องดนตรีนะครับมีความสามารถในการที่จะเล่นดนตรีด้วยการฟังนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับจะเล่นดนตรีได้ดีต้องมีการฝึกซ้อมดนตรีนะครับอย่างสม่ำเสมอดนตรีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในการที่จะ มีมีอยู่ตลอดเวลานะครับ ต้องสามารถที่จะเล่นร่วมกับผู้อื่นได้นะครับมีความตรงต่อเวลานะครับมีจรรยาบรรณนะครับ นะสามารถที่จะประเมินตนเองยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับ แล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมตลอดนะครับผม ก็เราคงไปฟังในภาพรวมๆของดนตรี ครับ เครื่องขับร้องบ้างนะครับ
You're my world, you're everything I tell you, you're my world, your every move I make. Other eyes see the stars in the sky, but for me they shine within your eyes as the dream reach for the sun.
ครับอันนี้ก็เป็นเครื่องมือขับร้องนะครับขับร้องก็จะมีการตีความไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อไป ครับผมอันนั้นก็เป็นในเรื่องของ คุณสมบัติของนักเรียนดนตรีที่ควรจะต้องมีนะครับในการที่จะเรียนวิชาปฏิบัติเครื่องมือเอกนะครับในการเรียนปฏิบัติเครื่องมือเอกเนี่ยเราก็แยกเป็นเรียนรายชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเครื่องสายไวโอลินวิโอลาเชลโลนะครับกลุ่ม woodwind นะครับคลาริเนตฟลูตโอโบนะครับกลุ่มเครื่อง brass นะครับทรัมเป็ตทรอมโบนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะแยกเป็นชิ้นต่างๆเนี่ยแต่ว่าในองค์ประกอบของการเรียนในรายละเอียดหรือว่าในส่วนของลักษณะของการที่จะฝึกซ้อมในการที่เล่นบรรเลงแต่ละชิ้นเครื่องดนตรีเนี่ยก็จะมีกรอบมีคุณลักษณะที่ที่ ไปลักษณะเดียวกันนะครับในการที่จะเตรียมตัวของนักดนตรีแต่ละคนให้เกิดความพร้อมในการที่จะปฏิบัติเครื่อง ของตัวเองเนี่ยได้เต็มความสามารถศักยภาพของตัวเองเท่าที่จะเป็นอยู่นะครับก็วันนี้เราคงจบในเรื่องของ ในส่วนของคุณสมบัติของของ เครื่องดนตรีหรือนักเรียนดนตรีที่ดีควรจะปฏิบัติอย่างไรนะครับขอบคุณครับเจอกันในคอร์สหน้านะครับผม